ก็วันนี้เป็นการประชุมประสานภารกิจนะครับหลังจากเราว่างเว้นไปสองอาทิตย์นะครับเนื่องจากเรามีการประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนนะครับก็หลายๆท่านคงได้มีโอกาสไปร่วมก็ต้องขอขอบคุณทุกคน ทุกท่านนะครับที่ไปร่วมกันแต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากไปอีกหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เราจะทำขยายผลอย่างไรในเรื่องที่ประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียน นะครับให้มันมีผลต่อมิติทางการศึกษาของเราแล้วก็เป็นชื่อเสียงประเทศของเรา นะครับทำยังไงให้พวกเราร่วมกันภาคภูมิใจซึ่งการประชุมที่ผ่านมาก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงได้ดีก็คงเห็นนะครับเป็นความร่วมมือร่วมใจของเราในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มาร่วมกันในการทำงานมาทำให้การจัดงานของเรายิ่งใหญ่แล้วก็โดยเฉพาะเวลาที่เราร้องเพลงชาติครูและบุคลากรศึกษาของเราทุกๆคนที่มาร่วมพิธีนะครับก็ได้ร้องเพลงชาติที่อย่างเสียงดังชัดเจนเป็นเหมือนเสียงเชียร์สะกดอีกสิบประเทศบวกต่างๆนะครับเขาก็จะรู้สึกมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับมันไม่ใช่แค่พิธีการตรงนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของหัวใจของพวกเรานะครับที่ไปร่วมกันขาดไม่ได้ก็คือท่านนะผู้สื่อข่าวนะครับที่ไปสัมภาษณ์นะครับซึ่งท่านรองเลขาอาเซียนก็ได้มาสัมภาษณ์ก็เห็นว่าพวกเรามีความสนใจมีความตั้งใจ ในการทำงานก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับในการที่ดำเนินการส่วนในเรื่องต่อไปนะครับคงขาดไม่ได้นะครับเป็นเรื่องสำคัญก็คงเป็นเรื่องPISAเราก็มีการติดตามPISAดีมีการรายงานผลการดำเนินงานมีแผนการชัดเจนมีการดำเนินการ นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ให้แนวทางกับสสวทไปดูว่าประสานดูว่าเรามีความพร้อมจริงไหมบางอย่างเราจะไม่มีความพร้อมเช่นเรื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆอาจจะต้องมีการปรับว่าสิ่งไหนที่ไม่พร้อมนะครับอาจจะต้องมีการทดสอบเป็นสองระบบสถานที่ตรงไหนพร้อมเพราะจากประเทศเราเป็นประเทศที่กว้างใหญ่นะครับแล้วเวลาถ้าการการทดสอบไปบางทีมันไปบางพื้นที่เนี่ยบางพื้นที่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ดีนะครับหรือเครื่องคอมพิวเตอร์เราอาจจะไม่พร้อมอะไรต่างๆก็ทำไงให้มันมีการทดสอบไป ที่หลากหลายบางการมันอาจจะต้องใช้เป็นสองระบบนะครับซึ่งในการขับเคลื่อนPISAนะครับก็ต้องขอบคุณทางสพทนะครับเป็นเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนเป็นแกนหลัก ในการขับเคลื่อนนะไม่ว่าท่านเลขาท่านรองเกียรตินะครับก็ช่วยกันในการขับเคลื่อน แล้วก็ท่านท่านอาจารย์ธงชัยนะครับก็ท่านก็กรุณาสละในการที่เข้าไปขับเคลื่อนก็มีในการขับเคลื่อนในส่วนของ โรงเรียนในส่วนท้องถิ่นของอวต่างๆมีการดำเนินการนะครับเราก็ทำงานไปด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณผู้บริหารแล้วก็ครูและผู้ประกอบการศึกษานะครับของหน่วยงานทางการศึกษาอื่นที่ไม่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ให้ความร่วมมือและมีความตื่นตัวอย่างดีนะครับและผมเชื่อว่าผลการทดสอบของPISAคราวหน้าของเราน่าจะออกมาดีแต่ก่อนที่PISAจะมีการทดสอบผมเชื่อว่าคุณภาพการศึกษาของเราก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น นะครับเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องงบประมาณนะครับเราก็มีการติดตามนะครับก็ผมเชื่อนะครับว่าปีนี้ดีกว่าปีผ่านมามีการนำในการการมีการติดตามกันในการขับเคลื่อนนะครับก็ถือว่าได้ได้ผลนะครับส่วนอะไรที่เนื่องจากงบประมาณปีนี้ออกล่าช้าก็ประมาณเดือนพฤษภาคมก็ไม่ล่าช้าการจัดหาอะไรบางอย่างก็อาจจะยังไม่เรียบร้อย ก็ได้มีการดำเนินการขอขยาย นะครับงบผูกพันในการดำเนินการต่อไปในการดำเนินการส่วนในเรื่องก็เรื่องค่าสาธารณูปโภคนะครับที่รัฐมนตรีได้มีการตั้งคณะทำงานในการขับเคลื่อน นะครับก็ได้มีการประชุมกันทุกวันอังคารนะครับมันก็มีการในการดำเนินการวันนี้ก็มีการมารายงานผลมีการดำเนินการนะครับก็มีแผนการดำเนินมาซึ่งในการดำเนินการโดยเฉพาะ solar roof หรือโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็จะทำทุกโรงเรียนนะครับแต่ว่าให้ไปจัดลำดับความสำคัญก่อนก็คือว่า โรงเรียนไหนที่มีการใช้พลังงานสูง นะครับก็อาจจะเร่งมาดำเนินการตรงนั้นก่อนเพื่อเป็นการลดประหยัดพลังงาน แต่อีกมิติหนึ่งก็คือให้ไปดูในเรื่องของการลดการใช้พลังงานด้วยนะครับในการให้ไปดูมิติว่ามีเรื่องอะไรที่อาจจะหย่อนยานไปไม่ให้การดำเนินการนะครับส่วนในเรื่องก็คงในเรื่องเมื่อวานนี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมตินะครับอนุมัติเพิ่มวงเงินค่าก่อสร้างและขยายวงเงินผูกพันข้ามปีนะครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านอุ้มฝางนะครับก็เป็นงบตั้งแต่ปีหกหกแล้วซึ่งมีกระบวนการไปจัดหาแล้วยอดเงินนะครับสูงกว่างบประมาณที่ได้จากสิบแปดล้านเป็นยี่สิบล้านอะไรพวกนี้นะครับก็ตามจากนั้นก็ต้องเอาเข้าคอรอมอก่อน นะครับเมื่อคอรอมอมีมติอนุมัติแล้วนะครับเดี๋ยวธปทก็ไป จะเร่งเมื่อได้รับแจ้งมติมาแล้วนะครับก็จะไปดำเนินการในการเคลื่อนก็จะได้ผู้รับจ้าง ซึ่งผู้รับจ้างก็ได้มีการยืนยันไปเรียบร้อยแล้วยืนยันราคาตั้งแต่วันที่หกกันยาไปอีกเก้าสิบวันนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็เนี่ยเดี๋ยวว่าแจ้งปั๊บเราก็จะยืนยันทันทีนะครับก็เป็นเรื่องที่มาแจ้งให้ทราบครับอ๋อไม่ไม่ใช่เราเราไม่ได้ใช้งบประมาณของเราอยู่แล้วนะครับก็เป็น ของการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคฝ่ายการไฟฟ้านครหลวงอะไรพวกนี้นะครับบางส่วนก็อาจจะมีกองทุนมีอะไรของเขาอยู่แล้วที่ทำแต่เราจะมิติก็คือเพราะว่าการที่นำไปใช้มีการใช้สูงเนี่ยมันประโยชน์มันก็คือหนึ่งก็คือประหยัดงบประมาณ นะครับสองก็คือการลดใช้พลังงานที่เป็นชีวมวล ถือว่าช่วยโลกร้อนนะครับการจะพูดอาจจะไม่ไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ไม่ได้ละเลยนะครับในส่วนพื้นที่สถานศึกษาที่เป็นพื้นที่ห่างไกลไฟฟ้าไปไม่ถึงเราก็จะมีการติดโซลาร์เซลล์ตรงนั้นเหมือนกันนะครับเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้คือถ้ามีไฟฟ้าใช้อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ในสำหรับที่ใช้พลังงานสูงส่วนพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็จะมีการขับเคลื่อนผลักดันให้มีไฟฟ้าใช้นะครับที่ไฟฟ้าไปไม่ถึงครับโอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ